บักม่วงแถวฝานไว้ล่ะจ้า หวัดดีจ้า มื้อนี้ละสิพามาเฮ็ดเมนูอีสานบ้านๆจ้า เป็นเมนูแมงเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นแมงแคงค้อจ้า มื้อนี้ละสิพามาก้อยใส่บักม่วงเด้อจ้า มีผู้ใดเคยกินบ่จ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปรัดฝากจักหน้อยจ้าพี่น้อง ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์รัดนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวละสิหาแนวอั่นกินดีๆแปลกๆมาพาเฮ็ดจ้า อาหารอีสานบ้านๆนำแมงแคงค้อไปล้างกันเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนเราสิเฮ็ดอันแนวกินหรือว่าเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นจ้าพี่น้อง เราก็นำแมงแคงค้อมาล้างก่อนจ้า ได้หลายอยู่เด้อจ้าสองร้อยบาท ฉีดน้ำผ่านๆนี่แหละจ้าพี่น้องบ่ต้องล้างหยังมากมาย เพราะว่าเขาอยู่ทั้งต้นไม้หลังจากนำมาล้างแล้วจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเราก็สิมาเด็ดปีกออกจ้าหอมหอมเลยจ้าแมงแคงค้อมันสิอยู่นำใต้ต้นค้อแหมจ้านำมันต้นค้ออ่อน เห็นตั้งแต่น้อยๆดอกจ้า ถ้ามีต้นค้อพากันไปหาแมงแคงค้อโลด ตอนนี้ต้นค้ออยู่นาก็บ่มีแล้วจ้าพี่น้อง มีอยู่ต้นหนึ่ง เป็นของนาน้องชายเด็ดปีกออกจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ไผพ้ออยู่ตลาดก็ซื้ออันมาลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า มันสิมีกลิ่นหอมคักจ้าเด็ดปีกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ใช้เวลาโดนอยู่หลังจากเด็ดปีกแล้วจ้าพี่น้อง กว่าจะแล้วจ้า หลายตัวอยู่ สองร้อยบาทก็คุ้มอยู่จ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเราก็สินำไปคั่วเด้อจ้าบัดนี้นำมาคั่วจ้า ใส่ไฟกลางๆจ้าพี่น้อง บ่ต้องปรุงรสหยังเด้อจ้า คั่วให้เขาสุกซื่อๆ ที่จริงก็กินดิบได้เด้อจ้าพี่น้อง ตั้งแต่น้อยๆก็กินแต่ดิบล่ะจ้า แต่ว่าก็แนะนำให้เฮ็ดสุกเนาะ เพราะว่าอั่น อันนี้เขาก็อยู่เทิงต้นไม้จ้า แต่น้อยๆอั่นไปหานำต้นค้อมามันก็มีบ่หลายเนาะจ้าเด็กน้อย ได้มาก็โมมกับโลดจ้าพี่น้อง หอมหอม แต่ว่าเหี่ยวมันนี่สิลวกเด้อจ้า ถูกตาบ่ได้แสบ พอละจ้าพี่น้อง คั่วประมาณหนึ่งถึงสองนาทีนี่ล่ะจ้า หลังจากเราคั่วอั่นแมงแคงค้อเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เราก็สินำบักม่วงไปฝานเด้อจ้า บักม่วงที่ใช้ก็คือเป็นบักม่วงแก้วเด้อจ้าพี่น้องค่อยแซ่บ หรือผู้ใดมีบักม่วงบ่ายโบกก็เอามาใส่ได้จ้าแซ่บคือกัน บักม่วงน้อยบ้านเราล่ะจ้า เดี๋ยวบักม่วงไปล้างแล้วก็ไปฝานกันเด้อจ้าพี่น้อง บักม่วงรัดฝานประมาณสองหน่วยเด้อจ้าพี่น้อง ขึ้นอยู่กับความมักจ้า ถ้าผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายจ้า สิมีบักม่วงที่ฝานแล้วแล้วก็มีหอมแดง ต้นหอมซอยเด้อจ้า เครื่องมีส่ำนี้ล่ะ เครื่องพร้อมแล้วเราก็สินำแมงแคงค้อมาตำจ้าพี่น้อง หลายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง สองร้อย สองร้อยแล้วแบ่งได้สองอั่น สองเมนูจ้า อีกเมนูหนึ่งแล้วเฮ็ดตำแจ่ว มีวิธีทำในช่องคือกันเด้อจ้า ตำสิแหลกๆพู้นล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าหัวมันแข็ง หัวแมงแคงค้อเขาแข็ง ไข่ก็มีจ้า แหลกแล้วจ้า ต่อไปเราก็สิปรุงเครื่องจ้าพี่น้อง พริกป่นจ้า เผ็ดตามใจชอบเจ้าของ บักม่วงแถวฝานไว้ละจ้า หอมแดงซอย <coughs> เว้าบ่ออกพี่น้อง หอมแดงซอยจ้า ผงนัวจ้า ข้าวคั่วจ้าพี่น้อง น้ำปลาร้าจ้า หยอดไปจักหน่อยก่อนจ้าพี่น้อง หาบ่พอดีเราค่อยใส่ใหม่ เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากันจ้า หอมคักเด้อจ้าพี่น้อง คือกันกับอันก้อยจักจั่นล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าแมงแคงค้อมันสิมีรสหอม จักจั่นน่ะมันสิซื่อๆอยู่ จักจั่นก็หน้านี้ล่ะจ้า เข้ากันแล้วเราก็ซิมรสจ้าพี่น้อง ของรัฐพอดีคักจ้าพี่น้องหอมหอม สุดท้ายจ้า หอมซอย เรียบร้อยจ้าพี่น้องกับข้าวเช้ามื้อนี้ จัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อจ้ากินนำกันจ้า แซ่บคัก เรียบร้อยจ้าพี่น้อง พร้อมกินจ้ากับข้าวเช้านี้ แซ่บคักจ้า หอมหอมแมงแคงค้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินไปลองเบิ่งเด้อจ้า หอมกว่าแมงดาอีกจ้าพี่น้อง อธิบายบ่ถูก สิมีรสชาติหอมมันแล้วก็เปรี้ยวของบักบักม่วงจ้าพี่น้อง เราคั่วแล้วเราเอามาซิมเบิ่ง มันก็สิมีรสชาติมันแล้วก็หอม กินเล่นก็แซ่บเด้อจ้า เสียอย่างเดียวก็คือเปลือกเขาแข็งซื่อๆจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็แคลเซียมกินโลดจ้าพี่น้อง ประโยชน์ แมงมีประโยชน์หลาย สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาฝากอีก ส่วนมากคลิปรัดนี่ ช่องรัดสิเป็นเน้นเป็นอาหารป่าเด้อจ้า อาหารหายาก ผู้ใดติดตามไว้บ่มีผิดหวังจ้า เดี๋ยวสิหาแนวแปลกๆมาเฮ็ดให้เบิ่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขคนจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีจ้า